อืม
ก็คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่ท่านพุทธทาสเนี่ยท่านพูดเนี่ยก็คือมีการมีเหตุและปัจจัยกันเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะ
ท่านก็เลยมีคำคำแปลของคำว่า อ่าตตตาไอตมยตาเนี่ยว่ากูไม่เอากับมึงนะโว้ย ก็คือเหมือนกับว่าใครที่แบกความทุกข์อยู่เนี่ยถ้าเกิดไม่วาง
อืม อืม
เขาก็ก็ทุกข์อ่ะ
ก็แบกกันไป
ก็แบกไปอย่างนั้นแหละอ่าถ้า
อืม
เราจะไปแบกทุกข์ทำไมใช่ไหม
เออ
ท่านก็ท่านก็เลยบอกว่ากูไม่เอากับมึงด้วยนะถ้ามึงหนักกูก็ไม่เอากูปล่อยวางดีกว่าอะไรประมาณนี้
อืม
เออก็ปล่อยวาง
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราหาเหตุที่มาที่ไปว่าทำไมอย่างนี้เกิดขึ้นทำไมพายุเกิดขึ้นทำไมบ้านพังทำไมชีวิตไม่ดีความรักไม่ดีนู่นนั่นเราก็จะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เรา
อืม
ค่ะ
บอกว่าเวทนาจะเกิดใช่ไหมเราสุขกับมัน
อืม อืม
เราทุกข์กับมันเราเฉยๆกับมัน
ค่ะ อืม
สิ่งเหล่านี้เราล้วนเอามาแบกไว้กับเราเองทั้งนั้น
ใช
อืม
อืมเหตุการณ์มันจะไม่ดียังไงก็ตามมันคือเหตุการณ์ที่ไม่ดี
่ ค่ะ
บ้านถล่มอกหัก
อืม
ล้มละลาย
ค่ะ
ครับ
มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อ่า
อืม
แต่ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเรา
ค่ะ
เราเอามันมาแบกไว้เอง
ใช่
ต้องแยกแยะนะกิจการกิจกรรมการกระทำกรรมที่
ครับ
อืม
เกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้น
อืม
อืม
เห็นไหมฮะ
อืม
ล้มละลายก็คือล้มละลาย
ทำอะไรอ่า
ค่ะ
สามีมีชู้ก็คือสามีมีชู้
อ่า
พ่อแม่เสีย
อันนั้นคืออ่ะพ่อเสียแม่เสียก็คือพ่อเสียแม่เสีย
อืม ค่ะ
อืม
แต่การที่เราเอาเรื่องนี้มาใส่ไว้กับตัวเราเองอ่ะ
อืม
หาเรื่องเองนี่
ค่ะ
ถูกไหมเราคือ
อืม
ใช่
กำลังเอาความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาใส่แล้วอัดเพิ่มเข้าไปด้วยอุปทานด้วยตัณหาด้วยผัสสะด้วยอะไรไม่รู้อัดอัดเข้าไปทำให้ความทุกข์มันอาจจะแค่เนี้ยเราอัดเข้าไปปุ๊บมันก็ใหญ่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 
อืม มันเหมือนกับจมอยู่กับปัญหาแล้วก็เอาเอาปัญหาเหล่านั้นอ่ะเหมือนเอามีดมาทิ่มทิ่มตัวเองอยู่เรื่อยๆอ่ะคิดเมื่อไหร่ก็เจ็บเมื่อนั้นถูกไหม
แค่เราหยิบเข้ามาก็เป็นทุกข์แล้วถูกไหมฮะถ้าเกิดเราเห็นว่าปัญหาคือปัญหาตรงนั้นเราก็แก้ปัญหาตรงนั้น
จริง ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อเสียก็คือคุณพ่อเสียเราก็แก้ปัญหาว่าคุณพ่อเสีย
ค่ะ อ่าตามสวดโซสกิตี
แต่เราไม่ต้องเอาความทุกข์ที่คุณพ่อเสียมาใส่เข้ามา
อืม
อืม
ใส่ในตัวเรา
ครับ
อืม
อ่าเหมือนกรณีเนี่ย
โอ้ยาก
ใครมาพูดจาไม่ดีกับเรา
อ่า
ครับ
พูดจาไม่ดีนู่นนี่กับเราเขาจะด่าเราจะว่าอะไรอะไรเราก็ตาม
อือฮึ
อ่า
จริงไม่จริงก็ว่ากันไปถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
การแก้ปัญหาตรงนั้นก็ว่ากันไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามเขาถุยน้ำลายลงพื้นแล้วเราเก็บน้ำลายเขามากินน่ะ
อืม โอ้ชัดเจน
เราก็ทุกข์ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราจะทำทำไม
เออแล้วชอบด้วยนะ
เราจะกินทำไมอ่ะแค่กินก็เราจะกินทำไมอ่ะ
เออชอบซะ
เออ
ไม่ต้องไปโทษไม่ต้องไปโทษว่าที่เขาพูดจาไม่ดีกับเราเพราะว่ากรรมเก่า
ด้วย อืม ไม่ไม่ไม่ใช่
ชาติที่แล้วเราเคยไปด่าเขาไว้เขาเลยมาด่าเรา
<laughs> อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคไหมฮะอันนี้ก็ไม่ถูกหรือว่าเราไปโทษว่าเป็นเพราะว่าเทพเจ้าโดนบันดาลเราต้องทำให้มาเจอคนคนนี้
ไม่ใช่ อ่า
ไอ้นู่นนี่ก็ว่าเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนี่นั่นเรามีปัญหากับคู่รักเราต้องไปไหว้ขอพรนี่เป็นเทพต้องนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป
ประมาณนี้ส่วนใหญ่จะชอบ อืม
เออ
ไม่ต้องไปโทษอะไร
อืม
ไม่แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราควรมองกลับไปที่เหตุของมันไหมคะว่ามันเกิดจากอะไรหรือว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วก็อ๋อก็ก็ก็เป็นอย่างนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้น
อืม
มันเป็นเช่นนั้นเอง
มันเป็นเช่นนั้นเอง
มันมันควรพอบอกว่าดูดูเป็นเช่นนั้นเองมันควรจะกลับไปมองที่ต้นเหตุหรือเปล่าหรือก็ก็ ก็ดัมมันทิ้งเลย
เอาใหม่ แยกให้ออกว่านี่คือเรื่องปัญหาคือปัญหาใจเราคือใจเรา
อืม
อืม
อย่าเอาปัญหามันจะใส่เข้ามาในใจเราโอเคไหม
อ่าอืม
เราแก้ปัญหาไปเราจะแก้ไม่แก้อันนั้นอีกเรื่องนึง
ใจ
อืม
เห็นป่ะเราอาจจะกลับไปดูย้อนกลับไปดูก็ย้อนย้อนย้อนก็ได้ไม่ย้อนก็ได้ไม่เกี่ยวกับใจเรา
อืม อืม
ครับ
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับใจเราอย่าเอาความทุกข์ตรงนั้นมาใส่เข้าไปกับตัวเอง
อย่ามาปรุง
อืม
โอเคไหม
นี่แหละมันยาก
แค่นั้นเลยเอาตัดตรงนี้ก่อนส่วนเสร็จแล้วถ้าเราสามารถตัดได้แล้วว่าเราไม่เอาความทุกข์มาใส่ในตัวเราแล้วเราค่อยไปพิจารณาว่าเราจะแก้ยังไง
อืม อืม มันจะเกิดปัญญา
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งคนละเรื่องกัน
อืม
แยกให้ออก
อืม
งงไหม
งงไม่งงแต่ว่าแต่ว่าคำว่าไม่เอาทุกข์มาใส่เรานี้ดูมันเป็นอะไรที่เหมือนพูดง่ายแต่มันทำยาก
มันต้องทำไง เพราะนั้นการที่จะทำได้ต้องเกิดจากหนึ่งแกะเปลือกส้มให้เป็นก่อนคือมีสติก่อน
อ
อื
ม
รู้ว่าเรากำลังแกะเปลือกส้มอยู่ต้องมีสติก่อน
ืม อืม
ครับ
พอมีสติแล้วแล้วก็พิจารณาแบบนี้เขาเรียกพิจารณาอยู่เนืองๆให้เห็นความเป็นจริงว่ามันเน้นอีกทีหนึ่งก็คือพอมีสติแล้วใช่ไหม
อืม
ครับ
อย่าคิดว่าเป็นเพราะกรรมเก่า
อืม
อย่าคิดว่าเป็นเพราะชาติที่แล้วอย่าคิดว่าเทพโดนบันดาลหรือเทพลงโทษไม่เอาอย่าคิดว่าทุกอย่างเกิดขึ้นมาโดยไม่มีเหตุมีผลไม่เอา
อ่า อ่า อืมอืม
ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปทั้งหมด
อืม